อันนี้เป็นมือที่สองเนาะตอนเชร้าออกมาืวอันนี้ตอนสวยอันนี้เป็นตอนเชร้ายังบอ,อกเดี๋ยวเพื่อนมาสวยกำลังเป่งคออยู่ข้อไหนเนี่ย

分かった。 nó หลว,งม,มวลงมันเป็น,ปนหสามันเปมันโคโค แม่ยัวออกผิดข้าวตัวเนี่ยมันมันอ้วนอ้วยเลยคันมันมันอันมันลักษณะมันสิเกิดออกมาปกติมันไม่หัวกับพาดหน้าออกมาเนาะบันน้คอมันคอมันอ้วยเลยคอมันหกเลยคอบ้อมาน้ำข่านนะคอบ้องมาลักษณะคอหกก็ต้องซ่องไปที่นึงแล้วมันเลี้ยวรถดบบนั้นคันห้ามาตอนเปลี่ยนตอนมันอันหนาที่รวมแข็งแห้งของลูกมันนะมันดิ้นอยู่นะยาวสองชั่วโมงหมดสามชั่วโมงบวมแล้ว มา,มาปลุกมาแปลงมาอย่างให้มันช่วยแม่มันนะดินช่วยแม่มันไปพิษารเข้าถ่าอันนี้หรือ,อันนี้มันตายแล้วเนาะมันอยู่ในมันมันจะซีเป็นลักษณะไงโถมันจะแข็งจะเป็นอย่างเด็ดน้อยเนาะเด็กน้อยมันเน่าเลยหนักฟางหนักได้เลยดได้เลย สิได้จะได้แล้วไม่อยากตายนะสิวัวมาบอกทำมันเปลือยแล้วมันข้อมาดอกเนาะดูมาดูไม่ขาดเลย

ภาพม้วนอย่นะดอกม้วนเนี่ยสมบูรณ์เลยสมบูรณ์ออคมลูมันเกระสานกาเลย่ีอึนอมาบายกัน มันหมดแหงแล้วมันดินแต่าวานนันไม่มีแหงอย่างก็มันยันร์หมดเลยขาลอยหมดโอเคเียแกาหรือเจ้า กำลังพ really? no <c oughs> ูดคนเลยใครเปงนม่กะเพาแล้วก็กินหนังสวรรค์เยจะได้หัวนี้ให้ร้อนนะที่นี่มเล้วด้หัวพี่ซอฟเลยหัวในช่องให้หนูโอ้เสียของให้นีเหรอ ว้าแล้วัน้าคนนะเสี่ยให้หนนมเอ๊ะน,นมะอ่มดเไงเสียดแท้บุนี้ะสี่ข้อนัินดูดปูวางฮะ ทองมือซี่คนพอนอไมันก็ท่บอก่มลไม่เ่ยมันบ่หัวไปนตีนเนาะมันบ่หัวไปนตีนแ้บ่มันก็สิออกนั่นารเอาหัวซอยเอาน้ำตีนออกได้ <Happiness. S 2> อันนี้มันข่วแล้วหมูคาเฟ่ไงตัวเทปยัดดดึงนะฮะจังคาดดึงคาดไปในอย่างมูนใส่กะไปกระไปเม่นละเม่นล้ก็นี่เอาเอาปาปูแเ้าเอาไยุ่งมกเ